สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูดวงกับหมอนิดสนามบินน้ำนะคะ เอ่อ วันนี้เรามาดูดวงสำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ขอให้คนที่เกิดปีมะโรงทุกปีทุกพศทุกรอบทุกนามนี้ ขอให้คนปีมะโรง จง มีแต่ความโชคดีความสุขความสำเร็จจงบังเกิดกับคนปีมะโรงด้วยนะคะ โชคดีร่ำรวย ค่ะ เรามาดูดวงสำหรับคนปีมะโรงเลยนะคะ ปีมะโรงคือเป็นปีงูใหญ่นะคะ อืม สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สิ่งสำคัญเป็นคนที่มีความซื่อ เอ่อ สิ่งสำคัญเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดี มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด แล้วก็สิ่งสำคัญคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ย เอ่อ จะเป็นคนที่มีบุญเก่ามาตั้งแต่อดีตชาติ คือดวงสำหรับคนปีมะโรงเนี่ย ถ้าบุคคลใดที่หันหน้าเขาเข้ามาสู่ทางธรรม สวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรม พวกเนี้ยมักจะมีบุญเก่ามาตั้งแต่อดีตชาติ ให้สวดมนต์นั่งสมาธิ เอ่อ แล้วให้เบิกบุญเก่ามาใช้ บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะทำหน้าที่การงานการเงินอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณติดขัดหรือเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่เนี่ย คุณจะผ่านได้สำเร็จผลประสบความสำเร็จค่ะ ให้เบิกบุญมาใช้นะคะ อืม เพราะว่าสำหรับคนที่เกิดปีมะโรง จริงๆแล้วเป็นคนที่เฉลียวฉลาด แต่เป็นคนที่ สิ่ง มีจุดเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือเป็นคนที่ใจอ่อน การที่เขาที่เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนหรือมองโลกสวยเนี่ย มักจะถูกหลอกหรือถูกโกงได้ง่าย คือเป็นคนที่แบบ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบแม่พระเขาเป็นแม่พระที่โง่ เพราะว่าอาจจะถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเป็นคนที่ เอ่อ บางทีเขาเรียกว่าเหมือนทำบุญผิดที่ผิดทางอะนะคะ อืม ใน ในการทำมาหากินเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรน เป็นคนที่ขยันมีความมานะอดทนค่ะ ดวงชะตาในปีนี้ จะได้รับความคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าท่านน่ะเป็นคนที่ จิตใจดี เป็นคนที่กตัญญู เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่เอ่อรักครอบครัว เอ่อบุญกุศลตัวเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเป็นคนดูแลและปกปักรักษา อืมไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีแบบปาฏิหาริย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือตลอดเวลาอืม นับจากนี้ไปดวงชะตาสำหรับคนที่ เกิดปีมะโรงในรอบปีนี้ ดวงชะตาชีวิตจริงๆแล้วดวงมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยก็ดี หน้าที่การงานก็ดี การเงินก็ดี หรือการเงินของคุณที่มีเงินฝากอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีการ move move เหมือนโยกย้ายถ่ายเทเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการเงิน เหมือนแบบอีกเอ่อฝากอีกแบงค์หนึ่ง move ไปอีกแบงค์หนึ่งอะไรประมาณนั้นนะก็คือพูดง่ายๆว่าเกี่ยวกับการเงินจะมีการ move การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง สิ่งใดก็แล้วแต่สิ่งที่คุณคิดกำลังลงทุนไว้เนี่ยเกี่ยวกับการเงินน่ะคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกำลังจะมีเงินก้อนโตเข้ามาทำให้คุณได้มีค่าใช้จ่ายแบบเอ่อค่อนข้างที่จะอิสระละ เดือนมีนาหรือเดือนกรกฎาเป็นเดือนแห่งโชคลาภสำหรับคนที่เกิดปีมะโรง จะโชคดีได้ทรัพย์สิน บ้านที่ดินคอนโดหรือรถคันใหม่หรือธุรกิจ เอ่อหรืออาจจะมีโชคลาภในสายงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงสนับสนุน สิ่งใดก็แล้วแต่สิ่งที่คุณคาดหวังหรือรอคอยไว้เนี่ยคุณน่ะจะสำเร็จผลและประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญปีนี้คุณจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน จะโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะก็คือบอกได้เลยว่าหนึ่งเรื่องการเงินมีการหมุนเวียนใช้จ่ายจำนวนมาก เป็นคนที่ใช้เงินเก่งประกอบด้วยเป็นคนใจกว้างและชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะอืม เรื่องความรัก เป็นคนที่รักครอบครัว เหนือสิ่งอื่นใด อืมนี่คือส่วนดีเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าให้คนให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวรักครอบครัวก็คือบอกได้เลยว่านี่คือส่วนดีสำหรับของคนที่เกิดปีมะโรงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกตัญญูนะคะ เอ่อปีนี้มีเกณฑ์อาจจะได้สร้างบ้านหลังใหม่ในช่วงประมาณกลางปีนี้ ในช่วงกลางปีนี้ก็ตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปแหละค่ะพฤษภากรกฎาค่ะแล้วก็ สิ่งสำคัญคุณกำลัง เริ่มต้นก้าวเข้าสู่ เอ่อ บางคนก็อาจกำลังที่จะเข้าศึกษา เอ่อ เกี่ยวกับพวก การเรียนรู้ อ่า ในสิ่งใหม่ๆ หรือบางท่านก็อาจจะกำลัง เอ่อ เรียนรู้การเข้าหาหลักธรรม กำลังค้นพบหาตัวเอง กำลังเรียนรู้ธรรมะ เหมือน เอ่อ เอ่อ เหมือนหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมอ่ะ ตัวเนี้ย เพราะว่าเหมือนอดีตชาติบุญเก่าที่คุณเคยปฏิบัติไว้อะ สัญญาเก่าของคุณจะกลับมา ก็คือบอกได้เลยว่า ในวันที่คุณทุกข์ที่สุด ในวันนั้นน่ะคุณจะเห็นธรรม คุณจะได้ตัวรู้ คุณจะได้เห็นสัจธรรมที่แท้จริง ถ้าตามดวงชะตาสำหรับของคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ย ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะโชคดีและมีการเปลี่ยนแปลงที่ เอ่อ อู้ฟู่กว่าทุกปีนะคะ อืม เกี่ยวกับโชคลาภ เลขที่นำโชคนำลาภก็จะมีเลข เอ่อ เลขเจ็ดหนึ่ง สี่แปด ห้าเก้า เก้าห้า หรือ ถ้าจะเป็นตัวบุคคลที่จะเอาให้โชคให้ลาภคุณ ก็คือบอกได้เลยว่าโชคลาภจะอยู่ที่เด็ก จะเป็นเด็กผู้ชายก็ได้เด็กผู้หญิงก็ได้ แต่เด็กผู้หญิงจะโดดเด่นกว่า เพราะผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็ให้ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงผิวขาวบ้าง เอ่อ จะเป็นคนนำโชคนำลาภมาให้ หรือไม่โชคลาภเด็ก เอ่อ เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็ได้ จะเป็นคนที่ให้โชคให้ลาภ แต่ถ้าเรื่องความรักของคุณน่ะ บอกได้เลยว่าอย่าไปเอาคำตอบ เอ่อ เหมือนประมาณว่าถ้าเรื่องความรักอ่ะ อยู่ดีๆคุณจะไปถามว่า รักฉันไหม รักมากเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย บอกได้เลยว่าคุณจะไม่ได้คำตอบ คุณจะ อืม จะรู้สึกสับสนตกลงรักไม่รักประมาณนั้นนะคะ ก็คือบอกว่าถ้าเรื่องความรักอย่าไปมีเงื่อน อย่าไปมีเงื่อนไข อย่าไปเอาคำตอบ เพียงแต่ว่าเราได้ทำหน้าที่ของเรา เอ่อ ทำหน้าที่ถ้าใครที่แต่งงานแล้วก็ทำหน้าที่ที่สามีที่ดีหรือภรรยาที่ดีก็เพียงพอแล้วค่ะ ก็คือบอกได้เลยว่า เอ่อ เพราะว่าสำหรับเรื่องความรักเนี่ย บางคนก็อาจจะไม่ต้องเปล่งวาจา เอ่อ มัน การกระทำจะเป็นการที่เบ่งบอกทุกสิ่งอย่างนะคะ อืม แต่ถ้าเรื่องงาน ถ้าเรื่องงานเนี่ย อย่าคิดว่าแย่หรือวิกฤตเลย แล้วว่าเรื่องงานเนี่ย นับจากนี้ไปจะมีสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งดีๆอะไรที่เกิดขึ้นมา สำหรับเรื่องที่อยู่อาศัยที่บ้าน เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยที่บ้านของคุณเจ้าที่ดี ก็คือว่าถ้าตามดวงชะตาแล้ว คนในครอบครัวในปีนี้สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ย ครอบครัวญาติพี่น้องก็โอเค ค่อนข้างที่จะอยู่ดีกินดี แต่ บางท่านก็อาจจะถูกเบียดเบียนกับญาติพี่น้องที่จะทำให้ความทุกข์กายทุกข์ใจ ก็คือบอกเลยความทุกข์เนี่ยไม่ได้เกิดจากตัวเองทำ ก็เกิดจากเหมือนพูดง่ายๆว่า เออเป็นคนที่ใจอ่อนชอบอาสาหรือเป็นคนที่ขี้สงสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอให้คนที่เกิดปีมะโรงทุกปีทุกพศ ทุกรอบปีเลยนะคะ ขอให้จงมีแต่ความโชคดีความสุขความสำเร็จจงบังเกิดขึ้นทุกผู้ทุกนามสำหรับคนปีเกิดปีมะโรง โชคดีมีชัยร่ำรวยค่ะ ดวงดีไม่เท่าเราดีค่ะ ดวงตกไม่เท่าเราจิตตกนะคะ จนอยู่ที่อยาก รวยอยู่ที่พอ ขอให้โชคดีร่ำรวยค่ะ สาธุ